อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับมีคำถามจากเพื่อนๆที่บ้านว่ามีวิธีการเลือกน้ำมันปลาหรือ DHA กับ EPA ให้เลือกแบบจำนวนเยอะๆจะดีกว่าหรือเปล่าครับวันนี้ผมไปหาคำตอบจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้วครับวิธีการเลือกเป็นยังไงครับ คำตอบคือ DHA กับ EPA เยอะก็ดีแต่ที่ต้องระวังและใส่ใจมากกว่านั้นก็คือ อันที่หนึ่งครับต้องดูก่อนครับว่ามีสารพิษเจือปนมีโลหะหนักเจือปนอยู่หรือเปล่าครับเพราะน้ำมันปลาหรือ DHA ในปัจจุบันนี้มาจากทะเลมาจากทะเลและโรงงานอุตสาหกรรมปัจจุบันนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้งลงในแม่น้ำและลงในแม่น้ำก็สู่ทะเลดังนั้นวิธีการเลือกน้ำมันปลาหรือ DHA กับ EPA ที่ดีก็คือการดูผลวิจัยว่าปลอดสารปลอดแคดเมียมสารหนูตกค้างอยู่หรือเปล่าและที่คุณซื้อมามีผลการตรวจหรือเปล่าถ้ามีได้จะดีมากๆเลยครับถามว่าผมกินอะไรผมกินในสิ่งที่มีผลการตรวจอย่างเรียบร้อยผมถึงวางใจครับอย่างที่ว่าครับทั่วโลกปัจจุบันนี้โรงงานอุตสาหกรรมจะเทน้ำทิ้งลงไปเราจึงต้องมีตรวจครับไม่งั้นถ้าเรากินไปแล้วก็จะเท่ากับว่าเรากินสารพิษเข้าไปในร่างกายสารพิษเข้าไปในร่างกายอันที่2ครับมันคือน้ำมันปลาที่สดอยู่หรือเปล่าครับอันนี้ก็สำคัญนะครับคุณก็คอยดูว่า EPA เยอะ DHA เยอะดูแต่ความเยอะแต่มันไม่สดคุณก็กินพิษเข้าไปในร่างกายกินพิษเข้าไปในร่างกายอยู่ดีครับคำว่าสดนี้เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันอยู่ค่าขนาดไหนครับธรรมดาแล้วนะครับในศูนย์วิจัยของประเทศญี่ปุ่นบอกว่าห้ามเกิน 0.2 ครับเพื่อนๆเคยรู้ตัวเลขมาก่อนไหมครับผมเคยเอา DHA กับ EPA จากประเทศไทยมาตรวจในห้องแลบประเทศญี่ปุ่นเกินครึ่งครับมีการเน่าเสียไม่สดเน่าเสียไม่สดครับตรงนี้แหละอันตรายนะเพื่อนๆเพราะอะไรครับพวก DHA กับ EPA มันคือตัวล้างไขมันในเส้นเลือดแต่ถ้าคุณกินของไม่สดจะทำให้เส้นเลือดคุณเป็นอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกของดีแต่ของดีบางทีมันราคาไม่ถูกครับเพราะฉะนั้นของถูกบางอย่างมันมีเหตุผลของการถูกครับเพื่อนๆก็ถามว่ามีอะไรอีกไหมถ้าจะให้ผมเสริมนะฮะรู้ไหมว่าคนญี่ปุ่นเขากินอะไรกันเขากินนัตโตคินาเซ คำว่านัตโต้นะครับเพื่อนๆเราบอกว่ามันคือถั่วเน่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ถั่วเน่ามันคือถั่วหมักในนั้นน่ะจะมีสารอาหารดีๆเยอะเลยมีสารอาหารที่เป็นตัวที่ช่วยล้างพลาคหรือตัวที่อุดตันเส้นเลือดให้มันหลุดออกมาและทำให้เลือดที่ข้นกลายเป็นเลือดที่ไหลเวียนได้ดีครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเลือดข้นก็จะลำเลียงสารอาหารไปเลี้ยงร่างกายได้น้อยครับเพราะฉะนั้นเลือดของเราไม่ควรที่จะข้นครับแต่คนส่วนใหญ่เลือดข้นครับแต่ในนัตโต้จะมีข้อเสียคือมีวิตามินเคผสมอยู่มันคือตัวทำให้เลือดหยุดก็คือทำให้เลือดแข็งตัวเร็วดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยไปสกัดตัวนัตโตคินาเซก็คือสารตัวสำคัญที่จะเป็นตัวที่ช่วยเอาตัวที่อุดตันเส้นเลือดออกครับมันเป็นตัวพลังมหาศาลในการช่วยทำให้เส้นเลือดเราอ่อนเยาว์และไปเอาพลาคที่ติดเส้นเลือดออกครับดังนั้นเราควรจะเลือก DHA กับ EPA ผสมกับนัตโตคินาเซแบบนี้แหละคืออาหารเสริมส่งพลังครับอาหารเสริมส่งพลังครับผมก็เลยไปต่อรองราคากับเจ้าของมาแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเลยเป็นตัวแทนในการจำหน่ายที่ประเทศไทยครับอีกอย่างหนึ่งผมเองเคยเป็นคอเลสเตอรอลสูงหมอบอกให้เลิกกินน้ำมันเลิกกินน้ำมันผมเลิกกินจนผมผิวแห้งหยาบกร้านแต่คอเลสเตอรอลไม่ลดครับคอเลสเตอรอลไม่ลดครับทำไมครับจนผมรู้ว่าอ๋อเราต้องกินน้ำมัน DHA กับ EPA กับนัตโตกินาเซมาผสมกันมันจะช่วยล้างไอตัวคอเลสเตอรอลออกสมัยก่อนผิวแห้งแต่คอเลสเตอรอลไม่ลดครับแต่ปัจจุบันนี้ผิวนุ่มชุ่มชื้นและไปตรวจอายุเส้นเลือดอายุแข็งแรงครับ พูดถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆบางคนคงสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะหยิบอะไรมาให้ดูครับ หยิบนี่ให้ดู นี่ครับนี่คือ DHA กับ EPA ซึ่งเป็นสีขุ่นเห็นไหมฮะในนี้มันมีนัตโตคินาเซด้วยแต่ที่มากกว่านั้นคือนี่ครับตรงนี้มันคือแคปซูลพิเศษครับแคปซูลพิเศษนี้มันสร้างไว้ให้มีการย่อยจากน้ำย่อยได้ช้าและค่อยๆดูดซึมในลำไส้ครับถ้าแคปซูลของธรรมดาแล้วนะฮะจะย่อยได้ภายใน5นาทีพอย่อยใน5นาทีก็จะสลายไปแต่น้ำมัน DHA กับ EPA ที่ดีจะต้องไปดูดซึมในลำไส้แคปซูลนี้ผลิตไว้ให้ไปดูดซึมในลำไส้ครับไปดูดซึมในลำไส้ครับใส่ใจถึงขนาดนี้ผมไม่เคยเห็นในประเทศไทยครับ นี่คือความใส่ใจ 5 อย่างครับเลือกของถูกในนั้นอาจจะมีสารประหลอดหรือโลหะหนักตกค้างและในนั้นไม่มีนัตโตคินาเซแคปซูลเป็นแคปซูลแบบไหนจะเลือกเฉพาะจำนวน DHA กับ EPA เยอะๆอย่างเดียวมันถูกต้องหรือเปล่าเพื่อนๆลองไปคิดดูครับเพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมครับนี่คือจำนวนคนกินน้ำมันอันนี้คือน้ำมันพืชอันนี้คือน้ำมันสัตว์และนี่คือน้ำมันปลานะครับปัจจุบันนี้คนกินน้ำมันพืชเยอะเกินไปกินน้ำมันสัตว์เยอะเกินไปแต่กินน้ำมันปลาต่ำขนาดนี้ครับต่ำขนาดนี้ครับน้ำมันพืชกับน้ำมันสัตว์นะฮะจะทำให้อุดตันเส้นเลือดครับแล้วคุณรู้ไหมว่า DHA กับ EPA มีหน้าที่ล้างไขมันดูตารางสิครับว่าคนที่กินน้ำมันปลาเนี่ยเพื่อที่จะไปล้างเส้นเลือดไม่ให้อุดตันเนี่ยนะดูสิครับว่าต่างกันถึง4เท่านะฮะ4เท่านะฮะเพราะฉะนั้นคนปัจจุบันนี้ 95% ขาดน้ำมันปลาขาดน้ำมันปลาดังนั้นน้ำมัน DHA กับ EPA เป็นตัวทำให้เราป้องกันการอักเสบอักเสบก็คือเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดอุดตันสมองแตกตีบตันหัวใจเบาหวานเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งด้วยครับร่างกายเราจะไม่อักเสบก็เพราะเราต้องกิน DHA กับ EPA ครับ
นี่แหละครับคือตัวที่จะเพิ่ม HDL ไขมันดีเพื่อปรับหรือเพื่อที่จะช่วยเอาไขมันไม่ดีออกครับไม่ใช่ว่าลดไขมันไม่ดีอย่างเดียวครับต้องเพิ่มไขมันดีเพื่อที่จะไปช่วยล้างออก
และเพื่อนสนใจนะมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์เข้าไป2กดเพื่อนๆ3กดแชทแล้วเมื่อกดแชทแล้วจะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความเข้าไปในกล่องข้อความตรงนี้ว่าสนใจ DHA กับ EPA หรือสนใจไขมันดี DHA EPA ครับทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ครับในเพจต่างๆมีคนติดตามของผมรวมแล้วประมาณ3ล้านคนแต่เวลาผมโพสต์ทีไรจะมีการแจ้งเตือนแค่ 1% เท่านั้นน้อยมากๆเลยผมก็เลยใช้วิธีการคนที่สนใจจริงๆมาเป็นเพื่อนผมในวิดีโอและทุกคนจะได้วิดีโอฟรีทุกคนและถ้าใครไม่รู้วิธีการง่ายนิดเดียวลองเอาวิดีโอผมไปให้คนรักหรือคนรอบข้างที่เขารู้เรื่อง AI มา add เป็นเพื่อนของผมดูครับให้เขาดูวิดีโอที่ผมอธิบายไปครับ